เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ หนูไปซื้อยาสระผมแล้วก็ไปเจอเขาจัดโปรโมชั่นน้ำหอมตัวนี้นะครับ ตัว La Rive Carmana นะครับ ปริมาณ เก้าสิบ มิลลิลิตร ราคา ห้ายูโรเก้าสิบห้า เซนต์หรือประมาณ สองร้อยสามสิบ บาท พอลองฉีดเนี่ย มันให้ความรู้สึกคล้ายๆกับกลิ่นน้ำหอมของคนที่เรารู้จักนะทำให้นึกถึงความรู้สึกดีๆ ก็เลยหยิบมานะครับ พอมาค้นเนี่ย ปรากฏว่าน้ำหอมตัวนี้มันไปเหมือนกับน้ำหอมตัว Jean Paul Gaultier นะครับ ตัว Le Male แต่หนูเองเนี่ยไม่ค่อยชอบกลิ่นสักเท่าไหร่ เพราะว่ามีความอบเชย แล้วก็มีความเป็น masculine ซึ่งมันไม่ใช่สไตล์ของเรา แต่ก็เอามาแล้วนะ ก็ต้องทนใช้ และหนูก็ใช้ทุกๆ สามสิบ นาที หนูก็ฉีดครั้งหนึ่งเนี่ยสิบปื๊ดนะ คือจะเอาให้หมดให้ไวที่สุดตอนนี้ขมคอมาก